วันนี้มีรถสวยๆมานำเสนออีกแล้วครับผมนี่ไฟหน้านะครับได้เป็น Daytime Running Light แบบนี้นะมีไฟโปรเจคเตอร์ด้วยเป็น Bi-beam projector นะล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้ว ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับผมนะนี่ภายในก็หนังนะครับสลับดำแดงนะครับเดินด้ายแดงนะครับผมนะคันนี้มีพรมเขาเรียกว่าพรม สาม ดี มาให้นะทั้งคันเลยนะครับผมล้อกับตัวเบาะเลยนะ สวัสดีครับผมนะวันนี้ก็มาพบกับวินเช่นเคยครับที่ Perfect Car นะครับผมนะวันนี้มีรถสวยๆมานำเสนออีกแล้วครับผมด้านข้างผมครับเป็นเจ้า Toyota FORTUNER ครับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ TRD ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้ได้เป็น Black Roof ด้วยนะครับผมนะไมล์แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โล ราคาหลังหักส่วนลดแล้วนะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองเรียกว่าประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะครับคันนี้นะครับออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้เช่นเคยนะฟรีค่าจัดค่าโอนมูลค่า สองหมื่น บาทเหมือนเดิมนะครับผมมาดูชมรถกันดีกว่าคันนี้นะครับผมนะนี่ไฟหน้านะครับได้เป็น Daytime Running Light แบบนี้นะมีไฟโปรเจคเตอร์ด้วยเป็น Bi-beam projector นะไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยกันชนหน้าแบบ TRD แบบนี้เลยนะหล่อๆเลยครับผมอันนี้เป็น TRD แท้เลยนะครับแน่นอนล้อแม็กนะครับยี่สิบ นิ้วขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับผมนะรัดยางปี ยี่สิบสอง มากระจกมองข้างเป็นสีดำแบบนี้และหลังคาเนี่ยสีดำหล่อๆเลยกุญแจเป็น keyless แล้วเรียบร้อยครับคันนี้ลองดูภายในกันนะครับผมนะนี่ภายในก็ หนังนะครับสลับดำแดงนะครับเดินด้ายแดงนะครับผมนะ มี Paddle Shift มาให้นะจอ touch screen นะครับผมนะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยคันนี้จัดเต็มเลยนะดูโครงสร้างสักเล็กน้อยนี่นะครับ รอยอาร์คเดิมๆนะครับผมนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือกอไม้แน่นอนนะครับผมนะ โอเค ถัดไปมาดูด้านหลังกันบ้าง นี่ฮะเบาะแถวสองสามารถพับได้นะครับรวมถึงแถวสามก็สามารถพับแขวนได้เช่นเดียวกันนะครับผม ลำโพงได้เป็น เจ บี แอล เลยทั้งคันนะคันนี้ผมบอกเลยสวยๆเลยฝาท้ายครับไฟฟ้า แน่นอนมีมาให้ครบนะครับผมกล้อง มองหลังนะครับผมนะลิงก์กับหน้าจอด้านหน้าเรียบร้อยคันนี้มีพรมเขาเรียกว่าพรม สาม ดี มาให้นะทั้งคันเลยนะครับผม ล้อกับตัวเบาะเลยนะ พรมสีดำเดินด้ายสีแดงหล่อๆแบบนี้นะครับฝาท้ายเดิมๆนะครับไม่มีไขไม่มีแกะนะ สวยๆเลย ใครชอบแบบนี้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับได้ Fortuner ไปใช้เลยนะออกรถแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทป้ายแดงนี่น่าจะมีล้านแปดได้เลยนะคันนี้ อันนี้เหลือแค่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับ ดูออปชั่นภายในกันนะครับ เริ่มจากประตูเลยกระจกออโต้ทุกบานนะ central lock มีมาให้เรียบร้อยนะครับผมนะ รวมถึงพับเก็บกระจกด้วยนะครับ พวงมาลัยครับเป็น multifunction ตรงนี้ก็จะเป็นลายคาร์บอนแบบนี้นะ หนังก็หนังเทียมนะ สีดำแล้วก็ตัดด้วยด้ายสีแดงนะ รอยเย็บนะครับผมนะ ไฟหน้าออโต้นะครับ พวงมาลัย multifunction สองฝั่งรวมถึงระบบ cruise control ด้วยอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ paddle shift นี่มีมาให้ตรงนี้เลย เลขไมล์นะครับผมนะ เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบ TRD นะ ให้ความสปอร์ตหรูหรามากๆ ไฟก็จะเป็นสีแดงเข็มแดงครับ มีโลโก้ TRD นะครับผมนะ แล้วก็นี่เปิดปิดฝาท้ายตรงนี้ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทครับผม มีมาให้ครบเลย แอร์เป็นแอร์ออโต้ครับผม นี่ปรับลดอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็มีโหมดขับ สอง ขับ สี่ Low สี่ High ให้ด้วย สามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย จอเป็นจอ touchscreen นะรองรับ Navigator นะ เชื่อมต่อมือถือได้นะครับผมนะ แล้วก็นี่ชิ้นส่วนต่างๆนะ ตามสไตล์ TRD นะครับผมก็จะเป็นลายคาร์บอนแบบนี้เลยนะครับ สวยงามที่วางแก้ว กุญแจก็จะมีโลโก้ TRD แบบนี้นะ สีแดงหล่อๆเลยนะผม โหมดการขับขี่ครับ มีโหมด normal mode นะครับ eco mode แล้วก็ power mode นะครับมาให้นะครับผมสามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับ traction control รวมถึง auto off ก็มีมาเช่นเดียวกันนะสำหรับ FORTUNER คันนี้ ตรงนี้เป็นช่องเก็บความเย็นนะ ใส่ น้ำใส่อะไรแช่ไว้ได้นะครับผมนะตรงนี้ก็จะมีแอร์ออกจากด้านใน นะประมาณนี้นะ ไฟอ่านแผนที่ซ้ายขวาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ที่เก็บแว่น ครับ กระจกแต่งหน้าก็จะมีไฟในตัวนะครับ ผมเปิดปิดแบบอัตโนมัติเลยถ้าเราเลื่อนตัวนี้นะ ไปดูโครงสร้างด้านหน้าบ้างดีกว่าสำหรับ FORTUNER คันนี้ปึ๊บชุบ หล่อๆเลยนะคันนี้ผมบอกเลยใครหาอยู่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเท่านั้น ชุดมา ห้องเครื่องครับเรียบร้อยสะอาดดีนะ น้ำมันไม่มีเยิ้มไม่มีไหลนะครับผมนะ เครื่องเดินเรียบปกติคานหน้าเดิมนะครับผมแผ่นเพจเดิมนะครับรถผลิตเดือน เจ็ด ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมนะ อ่าฝาหน้าอาจจะมีแกะทำสีมาบ้างเล็กน้อยนะครับผมนะแต่เป็นฝาเดิมๆจากโรงงานเลยมีโลโก้โตโยต้าปั๊มอยู่ตรงนั้นนะครับผมนะ ใครชอบแบบนี้ผ่อน หมื่นเก้าพัน ราคาหลังหักส่วนลดหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับผมฟรีดาวน์ได้ออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้นะ ใครสนใจรีบโทรเข้ามาให้เลยนะครับผมนะ ของนี้มาไวไปไวแน่นอนยังไงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม